ก่อนจะถึงวันพรุ่งนี้นะคะสิบเก้า กันยายนนะคะที่นายณัฐวุฒิออกมาบอกว่าจะมีคาร์ม็อบ สิบเก้า กันยาขับรถยนต์ชนรถถังนะคะเรื่องนี้คุณอานนท์แสนน่านนะคะอดีตประธานหมู่บ้านเสื้อแดงแห่งประเทศไทยนะก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้บอกว่าการที่คุณณัฐวุฒิเนี่ยนะออกมาคาร์ม็อบออกมาใช้คำเดิมๆอย่างเช่น สิบเก้า กันยายนแบบนี้เนี่ยคือ สิบห้า ปีผ่านไปเนี่ยวาทกรรมเหมือนเดิมเลยคือจะโยงไปเรื่องของรัฐประหาร
อืม
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากกิจอยากจัดกิจกรรมอยากจัดกิจกรรมจริงๆแบบนี้เนี่ยนะคือต้องให้แกนนำขึ้นมาพูดเลยว่าการที่ทหารมารัฐประหารครั้งนี้เนี่ยเพราะอะไร เพราะว่านักการเมืองเนี่ยฉ้อราษฎร์บังหลวงหรือเปล่าโกงบ้านโกงเมืองหรือเปล่าไม่สนใจประชาชนหรือเปล่าคือการที่คุณณัฐวุฒิออกมาแบบนี้ยังคงใช้เรื่องราวเดิมๆคำพูดเดิมๆแล้วก็วอนขอนะคะไปถึงตำรวจด้วยบอกว่าที่อยากจะให้ออกมาช่วยเหลือประชาชนที่เขารับความเดือดร้อนคือไม่ว่าจะเป็นทั้งจังหวัดขอนแก่นหรือว่ากรุงเทพที่ผ่านมาก็ตามเนี่ยไม่ใช่ว่าจับแล้วปล่อยปล่อยแล้วจับแบบนี้แล้วอยากวอนขอให้ประชาชนและคนเสื้อแดงอย่าหลงเชื่อไปร่วมกิจกรรมอย่างเด็ดขาดเพราะว่าแกนนำสู้แล้วรวยเนี่ยมีให้เห็นอย่างต่อเนื่อง
อืม
อีกหนึ่งคนที่พูดประเด็นนี้คือคุณแรมโบ้เสกสกลอัตถาวงศ์เนี่ยก็บอกว่าออกมาแบบนี้อีกแล้วออกมาแบบไม่สนใจคนอื่นอีกแล้วคนอื่นเขาเดือดร้อนกันแล้วขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าการกดดันครั้งนี้ไม่ได้ผลคือนายกไม่ลาออกไม่ยุบสภาแน่นอนจะอยู่จนครบเทอม นายณัฐวุฒิอย่าเสียเวลามาชุมนุมเพื่อช่วยนายใหญ่ของตัวเองอีกเลยอย่าหน้าด้านลุยช่วยนายใหญ่จนไม่ละอายใจตัวเองหน้าอับอายขายขี้หน้ามวลชนมากนี่คุณแรมโบ้ซัดกลับไปแบบนี้เลย
อุ้ย อืม บอกเลิกต้มตุ๋นหลอกลวงมวลชนสักทีใช่ไหม
อืม
ที่จะเอาไปไต่เต้าก้ามคะก้าวข้ามศพมวลชนไปเหมือนปีห้าสามแล้วตัวเองได้เป็น
ถูกต้อง
รัฐมนตรีอีกครั้ง
อ๋อ
ที่ที่คุณแรมโบ้เสกสกลออกมาบอกนะก็ซัดกลับไปเลย
อืม
คุณผู้ชมฮะช่วงท้ายรายการของเรานะครับ